เป็นเวเฟอร์ นี่ทุกคนเหมือนเป็นเวเฟอร์ แกะ แล้วก็ชิมเหมือนเดิม อืมกลิ่นดีนะ กินเหมือนชาเลยอะกินเหมือนชาเขียวอะแต่ไม่ใช่หรอก น่าจะเป็นรสนมนะ อืม กลิ่นที่คุ้นเคยแล้วดู มีความนมหอมอะแต่ไม่ใช่นมฮอกไกโดนะ อืมอันนี้เหนียว อันนี้มีความเหนียว มีความเหมือน เหมือนขนมที่แบบ มันโดนลมอ่ะ <laughs> อันนี้เหมือนขนมที่โดนลมเลยทุกคน เออเหมือนขนมที่โดนลมแต่ถามว่าอร่อยมันก็อร่อยแต่แบบ มัน เหมือนขนมที่โดนลมอ่ะ อืม มันอาจจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วก็ได้นะ